สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันเกิดคุณแม่นะคะ เราก็จะมาทำเค้กแตงโมสุดพิเศษให้คุณแม่กันนะคะผลไม้ล้
แม่ สวย
วนๆเลย
โอเค วัสดุมีอะไรบ้างครับ
อย่างที่หนึ่งค่ะ
นี่ต้องมีตัวหลักก่อนนะครับ
มี
แล้วก็จะมีแตงโม
ค่ะ แพ งโม
หั่นเรียบร้อยนะครับ แตงโมหนึ่งลูกหนึ่งแตงโมหนึ่งลูกหั่นเรียบร้อยนะครับ ซ้อนกันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตเป็นเค้กช็อกโกแลตกันนะ
ต่อไป
แล้วก็จะมีมะม่วง
หั่นเรียบร้อยครับ
นะคะ สตรอเบอรี่ที่หั่นครึ่งนะ ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะหั่นครึ่งเพื่อได้ตกแต่งได้สวยขึ้นนะคะ
อ่า แล้วก็มีเค้กก้อนเล็ก
และเรา แล้วก็เราก็มีเค้กด้วยก้อนเล็กไว้ปากข้างบนเค้กไม่มาไว้ปากข้างบนแตงโมค่ะ
ๆ ไว้วางบนแตงโมนะครับ
ใช่ และฝั่งนู้นกัน
แล้วก็ มีช็อกโกแลต แล้วก็เจลลี่ด้วย
ช็อกโกแลต ปีโป้
โอเค
เราเราจะมาเริ่มกันเลย
ลุย
ลุย เราจะเริ่มผลไม้ก่อนนะทีเราก็จะเอามะม่วงมาวางตรงนี้นะเป็นแถวเรียงกันเลยนะขึ้นนะ
อ่า ให้เป็นวงกลมเลย
มันจะเหมือนดอกไม้อะค่ะ
สลับกับสตรอเบอรี่ไหม
เนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมะม่วงสลับสตรอเบอรี่นะขั้นตอนที่สองเราจะเอาลูกบอลนี้นะ แบบนี้นะ นี่มันเป็นลูกบอลเม็ดนะคะ เม็ดเม็ดนะนะไหมน่ากิน
ไม่หันมา
นี่
แอบกิน
อีกเม็ดนึงเสร็จแล้วนะคะในขั้นตอนที่สองเราลองลอง
วางช็อกโกแลตเข้าไปนะครับ เราก็จะเอา
สตรอเบอรี่ที่หั่นแบบนี้นะ
สตรอเบอรี่หั่นครึ่งนะครับ
ใช่
วางรอบจานเลย ลูกวางรอบจานเลยครับ
เสร็จแล้วนะระวังสตรอเบอรี่ข้าง
ตอนสุดท้ายนะครับ ก็วางเค้กก้อนเล็กไว้ด้านบนเลยฟุบฟิงเป็นไงครับท่านผู้ชมสวยไม่สวยครับ
สวย
สวย
นี่ฝีมือของคุณพ่อและพี่พาวน้องพีมนะครับ
กินนะ
จัดเค้กวันเกิดให้กับคุณแม่ เค้กผลไม้
เสร็จแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้มาก ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดติดตามช่อง พราว พรีมแชนแนลบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะ เพื่อนๆ ลองรอติดตาม ชม คลิปพราว พรีมแชนแนลนะ คลิปหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูภาคสองนะ นี่ภาคหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูภาคสองนะ ภาคสองจะเป็นอันเนี้ยให้คุณแม่นะคะ
ตูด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 
บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าลืมชมด้วยนะ
祝你生日快乐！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 Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you! 祝你生日快乐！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 
许个愿，许愿，许愿。你别吹呀！哎呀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 ！
โอ้
哎呀，吹不灭呀！哎呀！
อ่ะปรบมือค่ะ
รู้เปล่า。